ไปครับผมตามไปเบิ่งครับพิกัดงัวงามครับเปิดราคาไว้สวยๆแดงจัดชัดเต็มทุกตัวครับผมตัวโตสวยแข้งขาใหญ่ไปครับผมติดตามไปรับชมไปเลือกไปซื้อไปหานะผมครับผมติดตามครับ
วิดีโอ
อ่ะนี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งพิกัดงัวงามครับผม ฟาร์มของไอ้ชิมไปแล้วครับบัดกว้างครับผมตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ เพื่อพี่น้องในหงในห้อยเขาเบิ่งอยู่นะครับเนาะสนใจนะไอ้เพิ่นก็สิเปิดราคาไว้อยู่ดอกครับมื้อนี้ ราคาได้กันจังไดก็จังติดตามผลมาสิติดเบอร์โทรไอ้เพิ่นไว้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ไอ้งัวในคอกเขาเดี๋ยวมีจักตัวครับผม
มีอยู่ สี่
ครับผมสี่เนาะ
ตัว
มีสี่ตัวนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยว ไอ้เพิ่นสิออกมาให้เบิ่งสนามหญ้าด้านนอกนะครับเนาะทีละตัวจัง ไอ้เพิ่นแนะนำเรื่องสายพงสายพันธุ์แล้วก็ราคาหน่อยเนาะเอาครับไอ้เอาออกมาพี่น้องเขาเบิ่งกัน
ครับ ครับ
นะครับคอยทยอยออกนะครับผม เพื่อพี่น้อง ผู้สนใจอยากได้ งวงามไปเลี้ยงนะครับเด้อกับมาครับผม ตัวใดเปิดได้เพิ่นก็สิเปิดราคาไว้ละครับ ถือใจโดนใจกับมาครับผมพิกัด มันกว้างครับผมตำบลเขื่องค่ำเฮานี่แหละง้องามครับบ้านนี่ง้องามหลายอยู่ ที่ผมเคยไปถ่ายฟาร์มน้องน้อยนะครับ
การวันนี้
ห้อยน้อยเฮาเดี๋ยวจังสิติดตามที่เพิ่นได้ของมาใหม่อยู่เอาของนี่ก่อนนะครับเด้อ ช่วงนี้อ้ายเพิ่นได้ชิมมันออกก่อนครับผม ตัวนี้ครับอ้ายสายพันธุ์ใดครับอ้ายแนะนำพี่น้องเขาก็ได้
อันนี้บามันร้อยครับ ลูกร้อย
ลอยนะครับเนาะ
ครับ ลูกจูดพอมัน15 เดือน
15 เดือนนะครับตัวนี้
15 เดือนครับ ใบเพชรใบยังก็มี
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ครับผม พี่น้องเบิ้งนะครับเด้อต้นโตเบิ้งขาเบิ้งแข้งเอาครับ
เลือด
เบิ้งพิจารณาเอาละครับผม พามาแนะนำเนาะสวยๆงามๆครับผม
ครับ
ตัวนี้ครับเดี๋ยวจะเบิ้งรอบๆเนาะ นี่แหละครับหมุนให้เบิ้งครับผม โอ้สวยครับสวย ยืนเที่ยงดีนะครับเที่ยงทีเลย เบิ้งขาเบิ้งแข้งเบิ้งท้ายครับ หนังดีครับ นี่แหละครับเป็นเลือดลอยเนาะครับเนาะ ท้ายเปิดบ่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ เปิดว่านี่ก็เปิดไว้35 หมื่น นี่แหละ เพราะมัน
35
แมนครับ
อยู่ระหว่างนี่เด้อพี่น้องเด้อ
15 เดือนแล้วมันใกล้ผสมแล้วนะ
ต่อรองได้เนาะ
ตอนรองกะ ได้บ่หลาย
จัง <laughs> ได้อยู่
มันยังมากคนอยู่
โอ้งามงามครับพี่น้อง
นี่ขาวนี่
สุดยอดครับขาใหญ่ดีครับ
ขานี่ตานี่หน้าก็สวย
เที่ยงสูง งัวอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
15 เดือน
15 เดือนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเงานะครับเด้อ ในห้องในห้อยเฮาเดี๋ยวเบอร์โทรได้ท้ายยังติดให้มันติดไว้ เป็นตัวแรกเทื่อโดนใจพี่น้องนะครับเนาะ
ฝนตกซ่อไหม
สวยครับสวยสวย
ออกคอก
โอ้ยืนงามครับครับเด่นครับเด่นครับ
ลงมาเลยลูก
ชัดเลยครับเด่นครับ
สวย
สุดยอดครับสุดยอด น่าซื้อครับน่าซื้อ อ่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ พอข่าวง้อเฮา พิกัดกระทั่งผมบอกนะครับ
อยู่ในลูก
<coughs> สวยครับยืนเด่นยืนเด่น เลือดร้อยเลยครับตัวนี้เด้อ บามันร้อยเลยครับ โอ้บันไทยพี่น้องเอาเบิ่งเอาครับ ยั่วไปก่อนเนาะ ยั่วยั่วยั่วครับ มากระตามมาแล้วครับพิกัดนี่ไอ้เพิ่นว่ากระต่อได้อยู่จักหน่อยเล็กๆ <laughs> อ่ะตัวแรกผ่านครับผม
ครับ
ต่อไปตัวสองครับผมอ่ะตัวสองเพิ่นเอาเข่าคอกครับ โอ้ตัวแรกครับโทษตัวแรกเอาเข่าคอกแล้วตัวสองที่ตามมาครับที่เห็นยืนนะครับเด้อตัวนี้ นี่แหละครับ เดี๋ยวรายละเอียดง่ายไอ้เพิ่นแนะนำครับ สวยครับตัวนี้ก็สวย เดี๋ยวด้านนอกพี่น้องเสียนชัดอยู่ครับมันอยู่ในขอกนะครับเนาะ
ออกมา
ทับทิม
ดู ที่นี่แล้วมันเขาออกไปมันก็ออกน้ำรถแล้วแต่ปิดประตูแล้วเจ้าก็ติด
ปีนี้เพิ่นได้ครับ
ยี่ไรต้องการบ่สิออก ฝากเข้าไปเรื่องไม่ขีดตมเลยนายทิม
ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับทั้งบ้านผมก็ จืนในจังน้อยครับคอกช่วงนี้ปัญหาการไทยทำอยู่หมองนี้นะครับ ช่วง
ฮะ
<coughs> ฟาร์มจะแชร์น้อยใหญ่เนาะ
แกะอยู่จ้ะ
ครับผม สวยๆทุกตัวครับพามาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ โอ้เพนเอาตัวนั้นออกก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวตัวนี้ยังตามครับผม
นี่ลูกทับทิม
ครับทิมครับซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ สมซื้ออยู่หรอครับ สีเข้มขนาดเลยครับผมทับทิมเฮา ภาพบ่เสถียรภาพบ่สวยขออภัยนะพี่น้องเด้อเพราะว่า ผมก็เป็นเบอร์ใหม่ๆอยู่อุปกรณ์ในการถ่ายทำอาจจะยังบ่ดีครับผม เดี๋ยวนะครับ ตัวสองครับ เพิ่นยังเมาอยู่ออกคอกไว้ได้เนาะยังออกคอกไว้ครับพยศอยู่ว่าเสียออกแล้วครับ เอาเปิดค่าคอกเลยครับผม เอาตัวนี้ ยังครับไอ้อธิบายเลยรายละเอียดงัวเฮา
ตัวนี้เป็น งัว6 เดือน
6 เดือนเนาะครับเนาะ
หกจะเข้า7 เดือนครับ
ครับผม
ลูกบักกันเคเอฟ
เคฟครับผม
31
CS31 สวยครับตัวนี้สวยต้นโตดีนะครับ ขาแข้งกันใหญ่ครับผม พาไปเจอมือได้พี่น้องเด้อเพราะว่า
บุญที่ตก
เพิ่นบ่ได้เข้านะครับตัวนี้นะยังเมาอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ยังเมาอยู่ออก
เขาก็ฝึกมันใส่ถุงใส่อย่างนั้นนะ
ครับ ครับผมครับผม นี่ครับ น้องทับทิมเฮา
อันนี้ก็ นี่
เป็นบามันเนาะครับตัวไก่เนาะ
โอ้บามันครับ ลูกผสมเฮานี่ละ
บามันลูกผสมนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ราศีเปอร์ อันนี้ลูก
เอา
เฮ้ย
มาแล้วครับมาดู
มานี่มานี่เดี๋ยวพิมพ์
โชว์ดูนางแบบโชว์ดู นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อในห้อยเฮาสนใจกะ นี่ละ สวยครับสวยตัวนี้ ออกโบดหลายนะครับเนาะ
หมดแดงดำเป็นมอได้แหละที่นี่
ครับโบดแข้งขาดียืนเที่ยงครับพี่น้อง ราคาเปิดบ่ครับไอ้ตัวนี้
เปิดไว้เพื่อตัวอายุ15
เนาะ
ครับ
150,000 บาทได้พี่น้องแม่นี่นะครับเนาะ
ครับมีใบมีหลอดมีหยังเบิดล่ะพูดเอามา
มีใบนี่ยังการันตีเรียบร้อย
มีใบ หลอดจงมาเบิ่งตัวเอามาก
สวยครับ หนังดีครับหนังดีตัวดี
สีก็ดี
ครับ อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับช่วงครับตอนประมาณนี้
ตอนนี้บ่ครับ
ครับ
6 เดือนจะเข้า7 เดือน
โอ้ใหญ่ขนาดเลยเนาะขนาดบ่ถึงปีนะครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย ยังเมาอยู่ครับเบิ่งหล่น <laughs> มันได้สนหนวดเข้าครับ สวยครับตัวนี้สิไปนาอยู่ผมว่า
ขามันไง
แข้งขาใหญ่ราคา ง่ายเพิ่นบอกนะครับเด้อ นี่แหละครับตัวนี้ครับสวยครับตัวนี้ก็ได้ สวยสวย หน้าสนหน้าร่องครับพี่น้องก็ยั่วพี่น้องไปก่อนไปสนกับมาได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้เบอร์โทรไอ้เพิ่นไว้ได้ไทยนี่แหละครับสวยครับสวย ยืนงามครับทรงดีหน้าดีเนาะ
ครับ
หน้าสวยครับ
หน้าสวยเอาครบเบิดเลย
โอ้ยหมองตีครับตัวนี้อ่ะ นี่ตัวสองนะครับเนาะเอาตัวสองผ่านไปครับผม
ครับ
ราคาก็ตามนั้นนะครับเด้อ อ่ะเบิ่งแม่คมอยู่นะครับเนาะ มันเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับลูกผสมมัน
ลูกผสมมันครับ
ลูกบักกัน ลูก KF31 คือกัน
ครับผม
ว่า29หันละ
เนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกแม่นะครับเด้อตัวนี้เด้อ
ครับ
สวยครับสวยแม่ทรงดีขนาดครับผมทรงลูกดีเนาะ
แม่ครับ
ทรงลูกดีครับ
งัวเกิดที่นะผมเองลูกผมเอง
เนาะ ต้นโตดีนะครับสูง ขาแข็งไงนะครับเนาะ แดง
เอาเลยครับตามนั้นละ
ตามเบิ่งเอาครับผม ตาได้ห้อยกับสิหูอยู่หรอกสิว่าย่องของเจ้าของโพดเนาะไอ้เนาะ
เบิ่งเอานั่นละ
ครับ สุดยอดครับแม่นี่ก็ได้ ลูกยังกินนมอยู่ครับ
ปิดไม่รถกิม
ลูกเพิ่นได้อายุหลายไหมครับลูกเพิ่น
เดือน29
29
9 30 31 1 2 5 มื้อนี่
โอ้เขาก็ได้หามือตัวนี้
ก็ให้ได้5 มื้อครับ
ครับผมครับผมเอาสดๆจริงซิงแม่นี่ครับผม
ครับ
เปิดบ่ครับไอ้ตัวนี้
รู้จะเปิดไว้กัน200,000
200,000นะครับเด้อ
แห้งหักอยู่หักร้ายหักเสียงมันไง
ครับก็ตามนั่นแหละครับเบิ้งเอาเนาะพี่น้องสนใจราคาก็ ต่อได้จักหน่อยเล็กๆครับผม สุดยอดครับแม่นี่ใหญ่ครับ มันมีลูกแน่นอนเลยกลนจังหน่อยสวงครับช่วง
เขาก็ขอดได้หา
แม่นครับสิเป็นซี่ละว่า
ลง เบิ่งไทยแม่มันที่ละเจ้า
แม่ลูกอ่อน ครับ ถ่ายสวยครับถ่ายสวย แข้งขาดีนะครับเด้อ ขาใหญ่คอใหญ่เนาะครับเนาะ
งั้นครับ
หนังหนาดีแดงดีครับผม ราคาครับ ยายตั้งไว้เนาะ
ครับ
สนใจกับมาเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดกับ วัดกว้างแล้วครับตำบลเขื่องข้ามอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนี่แหละครับผม ฟาร์มของพี่ชิมเพิ่น
อืม
กำลังดูดนมเลย
อืมครับก็ได้หามือ
สวยครับแม่นี่สวย ให้ลูกดีดีครับเนาะ
ครับ
ทรงลูกดี
ซึ่งลูกดี
พ่อยังก็พอ
พบ KF31 คือ
KS31 นาะครับเนาะ
KF31
สวยสวยครับสวย สุดยอดครับ
งู บ่ดื้อนี่
คุณอยู่ครับคุณดีพ่อเลี้ยงอยู่เนาะบ่ให้วันไหนครับผม
ครับ ฝนตกขึ้นจะเปียก
เอาลูกดีตอนนี้ครับ
นี่เดี๋ยว
ลูกมาอยู่ห้องนี่ตัวแรกกันปะ เดี๋ยวจะชุด
แม่นครับ
เนาะ ชุดแรกเนาะ
อยู่ในห้องลูกในตัวของเขานี่จะเป็นตัวที่สามคนละมั้ง
แม่นี่นะ
แม่นครับ
โอ้ตอนมาอยู่ห้องตกลูกเขาก็ชุดนี้ตัวแรกนะครับเนาะ
แม่นครับ
สวยสวยครับสวย
เออ ขี่เหลืองขี่เหลืองก็ออก
ยืนดีครับยืนดีสง่า ราคาสมัยว่าเนาะ
ครับ
มาหาครับต่อรองกันได้ต่อกันจะคุยกัน
บ่หลายจะคุยกันมาเบิ่งซื้อก็ได้
<laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งมาชมก็ได้ชมความงามอยู่ว่ากันสักวันเนาะ
เออ ครับ
เอาพานครับต่อไปตัว ซีนาะครับเนาะเปิดตัวซีครับ
เดี๋ยว
อ้าวโชว์ตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับเอารายละเอียดง่ายง่ายสายพันธุ์ใด
ตัวนี้เป็นลูกผสมกันแหละครับเนี่ย
เนาะครับ
จุดเป็นงัวเอฟ
จุดแล้วเนาะครับเนาะ
จุดเอฟหนึ่งล่อไป
ครับผมครับผม
จากเขาส่งมาให้ ตัวนี้ลูกบัก เจมบอล007
เนาะ
ครับ
พอเพิ่น
พ่อเพิ่น
ครับผม เอา
007 ลูกเมีย
แดง แดงชัดขนาดเลยพี่น้องเข้มขนาดเลยครับผม แข้งขาผ่านนะครับเด้อถ่ายผ่าน
ครับ หนาว
นาซีครับนาดี
หนาวว่านมั่วผูอะไรมัน
นาสวยครับผม อ่ะเบิ่งเอาดุลพินิจเนาะ
ครับ
ตาในห้อยเฮาเบิ่งเอาครับผมพามาเบิ่งกันละของงามๆนี่แหละครับผม
บ่ค่อยเปิดเขาก็มาทายกันเลยลงเปิดให้เบิ่งให้ฟังเบิ่งดู
เปิดเบิ่ง เป็นไงติ
อืม
มักน้ำบ่ นะครับ หมดกวางนะครับง่วงงามหลายหม่องง่ายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวที่พาไปไทยเรื่อยๆอยู่นะครับกวางเฮามีทั้งหญ้าทั้งง่วครับบ้านนี่
อืมอืมอืม
สวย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  มันซ่อนถ่ายมันซ่อนขามันซ่อนหน้าคนนะครับเนาะ
ครับ
สุดยอดครับผมจดเอฟเลยครับนะ
กระต่าย
เรียบเรียบรอดจะไปครับ
ล่อใบครับ
อย่างนี้มันระยะยังบอกลูก
นี่ลูก
สวยครับสวยอ่ะโชว์ยักรอบเด้อสุดยอดครับผม
เดี๋ยวพอ
งามงามเฮียงงามเฮียง
ยาอย่างไร ยาบ่มา นั่นนี่กระตา
อายุครับอายุ
ตัวนี้8 เดือนครับ
8 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้มันตั้งปีพี่น้องเบิ่งเอาครับ ใหญ่ซ้ำนี่แหละครับ เอาเบิ่งเอา ผมมีความรู้กับเบิ่งเนาะผมกะพอทายทอดได้ครับแต่พอถึงกับจริงเนาะ พ่อค้าว่าทิ้นเฮากับเบิ่งเอาครับผม คงพ่อค้าเฮาถ้าผมว่าสวยครับนะครับเด้อ เปรียบเทียบเอานะครับเนาะเบิ่งเอา เบิ่งใส่กันหลายๆหม่องถ้าตัวนี้ผมว่าผ่านอยู่ครับ น้องก็ให้คะแนนได้ใจไปเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับเบิ่งเอาละ
สุดยอดครับสุดยอด
มักไปมักมันเนาะ กูมักแนวนึงกับมักมือกัน
<laughs> มักบ่คือกัน เอาแต่เมียก็เอาบ่คือกันอยู่เนาะครับเนาะ
เออ
มักไปมักมันเอา นี่แหละครับสุดยอดครับ
ฮะ
รายละเอียดก็ทางไอ้พนำเรียนแหละของเฮามีซีเนาะครับเนาะ
ครับ
โฮมหนึ่งเนาะครับเนาะแม่ลูกหนึ่งแล้วครับสาวน้อยทับทิม
ครับ ครับ
มาตัวกลางหยังกอกซื้อเพิ่นตัวที่ผมซี
ตัวนี้บ่
ครับ
โอ้ยเลือดร้อยเรื่องสงกรานต์
นางสงกรานต์เลือดร้อยนะครับ
ครับ
ตัวนี้กับเจ้า
อันนี้ไอ้
ซื้อเพิ่น
อีกถิน
กฐินนะครับ โจเดฟครับผมล่อไป
รอบใหม่ นี่แหละรอบจะใหม่สงกรานต์เนี่ย
เปิดบ่ไอ้ตัวนี้เปิดบ่
ตัวนี้ว่ะ
ครับ
เอา เปิดไว้นี่ยังได้อยู่19
190,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้นิดน้องนิดหน่อย
นิดหน่อย
พาผงชูรสน้ำปลาเฮา
เออ เอามา
<laughs>
เลือกงามเนี่ยเพราะเอาเขาว่ากับแพงแล้ว
มากัน คุยไงครับคุยไงเอามา
เออ
โอ้สมของเพิ่นอยู่นะครับสมอยู่ราคาเนาะพี่น้องกับเบิ้งเอานะครับสมบ่สมแต่ผมกับเบิ้งว่ามันสวยเลยเหรอครับตัวนี้แข้งขาเนาะสีพานครับสีพานเข้มคักเลยครับ อยากออกโบสถ์ผลแล้วเนาะนี่เนาะ
อืม
แดงดีแห้ง
เม็ดบักขาวเลยละมันเนี่ย
เม็ดบักขามเลยครับตัวนี้ครับสวย
หยุดหยุดหยุดอืม
นะไอ้ยืนหันหน้าผมเนี่ย
ครับ
บอกเบอร์โทรพี่น้องเข้าไปนะครับ
เบอร์087
ครับผม
393 9397ครับ
เอายังรอบนะครับให้มันคือเก่าได้นะ
087
<laughs> เอาหยอกกันนะ
393
ครับผม
9397
ไอ้คิมพี่กัดบัดกว้าง
ครับคุณกวางโทรมา
ตำบลเขื่องค่ำ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
แม่นฮะ
ไปเห็นแมคโครครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ยังเยี่ยมลงน้ำแข็งครับ
ยูเทิร์นเข้ามา
อยู่เทิร์นเขามาถามได้ครับเห็นมันขายหยาหลายๆอยากได้งัวงามมาชมก็ได้น้อยเนาะ
ครับ
บ่ซื้อก็มาชมมาแลกเปลี่ยนกัน ความคิดเห็นกันว่าจังใดเหมาะสมสำราคาเงินเขาบ่
ครับ
สำหรับพิกัดงัวงามพิกัดนี่เนาะอ้ายเนาะเปิดราคาพี่น้องรับชมน้ำ
ครับ
อ้ายยินจังหน่อยนะขอบคุณไอ้คิมหลายๆนะครับเนาะ
ครับใช่ครับ
ชื่นชอบครับกดเข้ามาที่ตามเป็นกำลังใจ
ครับ
ช่อง Kmna เกษตรท้องถิ่นนะครับ
อ๋อครับ
ให้คนทำชีพแล้วก็ เจ้าของฟาร์มอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอามีอย่างดีๆครับมีเข้ามาใหม่
ครับ
ก็จังสีมาถ่ายทอดพี่น้องได้รับชมอีกครับเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
วิดีโอ